กันได้แบบขนาดเนี้ย
อือหือ
หนูก็ไม่เคยร้องไห้ให้เพื่อนที่แบบเพิ่งรู้จักกันแบบเนี้ย
รู้ไหมทำไมเด็กทารกถึงเป็นที่รัก เพราะเด็กทารกเปิดเสมอ นะคะเพราะเด็กทารกอะค่ะอยากได้ก็อย่างนี้อย่างนี้เขาเปิดอะค่ะเขาคุยกับคนนี้อยู่มีอะไรสนใจเขาไปเลยเขาไม่มีมานั่งคิดอะไรเยอะพอทันทีที่คนเปิดนะคะมันจะดึงดูดคนนั้นเวลาที่เราอะค่ะเปิดใจค่ะเราก็จะดึงดูดให้คนเข้ามาเพราะฉะนั้นไปอยู่กับคนที่เขาปิดใจตลอดเราก็จะคนนี้เขาผลักเรา นะวันที่เราค่อยๆเปิดนะคะศิลปินทุกคนนะลูกคือเราต้องเปิดความรู้สึกของเรานะคะแต่ไม่ได้แปลว่าต้องไปนั่งเล่าเรื่องของเราแต่เราเปิดความรู้สึกของเรา นะคะให้โลกได้รู้ให้เราสำคัญไม่ใช่เพื่อให้โลกเพื่อให้ตัวเราค่ะได้ยอมรับความรู้สึกของตัวเราเองทันทีที่เรายอมรับนั่นคือเราเปิดเรียบร้อยแล้วลูกเยี่ยมมากค่ะ
ครับก็ที่เด่นชัดก็คือเหมือน เราได้เข้าไปอยู่ในคนคนนั้นจริงๆคือเราเข้าไปคนในที่แบบ เราได้เข้าไปในใจเขาคือเราได้รู้ว่าเขาจริงๆแล้วเขารู้สึกอะไรสิ่งที่เขาทำกับเรามันแบบ คือเขาก็รู้ว่าเราไม่ชอบแต่มันทำเพราะเขารู้ว่ามันดีกับเราอะไรเงี้ยครับ
เขาถ้าเราก็รู้ว่าเขาทำแล้วมันส่งผลกับความเจ็บปวดกับเราขนาดนี้เขาไม่ทำหรอกแต่เขาแค่ไม่รู้เขาไม่มีวิธีนะคะ ภูมิ
ครับสิ่งที่เห็นชัดคือเราไม่เคยเข้าไปอยู่เหมือน หลายคนบอกว่าเอาใจเขามาใส่ใจเราอย่างเงี้ยแต่เราไม่เคยมองในมุมมองของเขาอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นสิ่งที่เรารู้สึกมันเป็นความรู้สึกที่เรารู้สึกว่ามัน อาจจะยากถ้าเราเข้าไปอยู่แต่พอลองทำจริงๆแล้วมันทำได้มันก็เราเข้าไปอยู่ในใจเขาว่าเขาคิดยังไง
ค่ะ
ครับผม
สิ่งที่เราทำกันเมื่อสักครู่มันกึ่งสะกดจิตบำบัดอะค่ะมันคือพาให้เราอะค่ะคลื่นสมองเราฝั่งเหตุผลน่ะมันถูกปิดก่อน แล้วเอาฝั่งที่มันเป็นความรู้สึกของเราอะให้มันคอนเนคกันจริงๆแล้วเราว่ากันด้วยเหตุผลเลยเราว่ากันด้วยความรู้สึกจริงๆเลยแล้วหลังจากนั้นน่ะในช่วงที่เหตุผลมันไม่ได้เกิดขึ้นพอสิ่งที่ครูบอกไปมันจะเข้าไปในจิตใต้สำนึกจริงๆของเราที่ เรารู้สึกยังไงกับเขามันคอนเนคกับตัวเราได้อย่างเงี้ยค่ะมันไม่ใช่แค่เรานึกว่าพ่อคิดยังไงแต่มันคือเราเข้าไปอยู่ในความรู้สึกพ่อจริงเชื่อครูเถอะค่ะว่าในโลกนี้ในอากาศเนี่ยเราไม่เห็นว่ามันมีคลื่นอะไรอยู่ใช่ไหมแต่มันมี โทรศัพท์ข้ามโลกได้เพราะมันมีคลื่นที่เราจับไม่ได้ แล้วคลื่นความรักล่ะลูกมันจะไม่มีหรอ แค่คนหนึ่งคนเรานึกถึงเขายังอยู่ดีโทรมาหาเราเลยอาจจะเป็นแค่เพื่อน แล้วพ่อแม่จะไม่มีคลื่นหรอลูกครูเป็นคนเชื่อในพลังงานที่เรามองไม่เห็นเสมอ นะคะแต่ทันทีที่เรารู้สึกเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันเป็นไงแต่เรารู้สึก นะโอเค ไปที่แจ็คสันมาได้ลูก เด่นชัดที่สุดคือ
ก็เรื่องที่แบบว่า บางทีอะเราแบบมองเขาว่าเขาแบบ เหมือนมองเขาผิดอะเราก็เหมือนเสียใจที่แบบทำไมเราไปมองเขาอย่างนั้นทั้งๆที่บางทีเขาก็แบบอยากให้เราได้ดีอะ
อืม อือหือ
ค่ะ
โอเค
แล้วก็
งั้นนับตั้งแต่วันนี้นะลูก สิ่งที่เกิดขึ้นเราจะไม่ดูที่การกระทำเราจะดูลงไปที่ในเจตนา คนบางคนทำไม่เป็น เขาทำแบบนี้สมมติมีนักเรียนครูคนหนึ่งได้เป็นนักแสดง ของช่องหนึ่งช่องก็วิ่งมาบอกพ่อตัวเองพ่อผมได้เป็นนักแสดงแล้วพ่อพูดว่าโอ๊ยอย่างมึงเหรอเขาให้จ้างแค่สองเรื่องเขาก็ไม่จ้างแล้ว ลูกนี่ใจปุ้งเลยนะแต่หารู้ไหมว่าเสียงนั้นที่พ่อพูดอ่ะพ่อพูดไม่เป็นจริงๆแล้วพ่อต้องการบอกว่าอะไรอย่าหวังมากนะลูกพ่อกลัวหนูเจ็บ พ่อกลัวหนูเจ็บตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจทำงานถามว่าภูมิใจไหมภูมิใจสุดๆแต่พูดไม่เป็นเขาไม่เคยได้ชมกันไม่เคยได้บอกรักกันในสมัยที่เขามีพ่อมีแม่ของเขาเองเข้าใจไหมลูกงั้นถ้าเราอ่านขาดลงไปในสิ่งที่เขาพูดพอเขาดูถูกโอ้ยอย่างมึงนะ แอบห่วงอะเดห่วงอะเดแอบปากดีเราเนี่ยอันนี้กอดสักทีสิจับกอดเลย ปากดีจับกอดจับหอมเลยนะตบจูบตบจูบนะแต่เป็นแบบด่าปุ๊บหอมแก้มเลยนะทำให้เขารู้ นะคะจริงๆเขาพูดไม่เป็นแค่นั้นเองอ่ะไปแกจะสิงร่างจักรจันทร์เหรอ ออกมาไปข้างหน้าลูกอ่ะ
ก็สิ่งที่เด่นชัด เป็นสำหรับหนูว่าเรื่องการให้อภัย
อือหืออืม
ของคนที่ เราแบบว่าไม่เคยรู้อะไรมาก่อนเลยว่าจริงๆแล้วเขาอะ รักเรามากแหละแต่เขาอาจจะผิดพลาดอะไรอย่างหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่เราไม่เคยรู้เลย
อือหืออือหือโอเคซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้ด้วยป่ะคะวันนี้
เรื่องการให้อภัย ใช่ค่ะ
เรียนรู้อันเดียวกันเราก็เรียนรู้เรื่องนี้ป่ะคะโอเค ถ้าไม่เหมือนกันให้พูดสองเรื่องเลยนะคะลูกเรียนรู้อะไรหรือจริงๆเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการแสดงด้วยก็ตามนะคะเอมล่ะคะ
เด่นชัดก็คงเป็นการให้อภัยเหมือนกันเพราะเอ็มเป็นคนที่แบบ บอกปากอาจจะบอกว่าเออช่างมันแต่จริงเราก็ยัง รู้สึกอยู่อะค่ะแต่เหมือนพอเราได้ให้อภัยเราก็จะรู้สึกดีกับตัวเราเองด้วยไม่ใช่ว่าสำหรับเขา
อืม
มันก็จะรู้สึกแบบเออแบบรู้สึกดีอะค่ะไม่เหมือนเก็บมาฝังอยู่ในใจค่ะ
จ้ะ
ที่เรียนรู้ก็คงเป็นการตีความเพลงว่าต้องตีให้ ใครเพื่ออะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่าลืมสร้างบรรยากาศนะอย่างบรรยากาศของเพลงเอมลืมถามไปต้องอยู่ในที่ไหน
สถานที่บันเทิง
โอ้ต้องตืดต้องสถานที่บันเทิงเท่านั้น <laughs> อ่ะไป
ผมก็ ตอนที่ครูบิวครับ แต่ผม ไม่ได้คิดอย่างที่ครูพูด แต่ผมคิดว่าผมไม่เคยแสดงความรักอะไรกับให้พ่อแม่
อ๋อ โอเค
ผมก็เลยแบบ ตามนั้นแล้วก็พอครูที่บอกให้ไปเปลี่ยนเขาเรียกว่าอะไร
เข้าไปเป็นเขา
ใช่ครับผมก็คงรู้สึกน้อยใจอะไรแบบนี้ครับ
โอเค นะคะ
ก็
เรียนรู้
เรียนรู้ผมเข้าใจในเนื้อเพลงมากในเนื้อเพลงมากขึ้นนะครับที่ครูบอกว่ามันเป็น6ข้อครับ
โอเค
ทำให้ผมเข้าใจเนื้อเพลงมากขึ้น
ดีมากครับโอเค
ครับก็ได้สองเรื่องครับเรื่องแรกก็เป็นเรื่องของแบบการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวเองให้ตัวเองรู้จริงๆคือบางทีเราก็รู้สึกใช่ไหมครับแต่ว่าไม่ได้รู้ถึงก้นบึ้งจริงไงอย่างบางทีพอพูดผมเรื่องพ่อให้เขาผมพูดเอ๊ะทำไมผมไม่ร้องไห้ คือแบบมันเป็นเรื่องที่ควรจะแบบเสียใจมากแต่พอผมคิดดูมันคงด้านแล้วครับไม่รู้นะผมแบบ ทำแล้วอะแต่คือไม่ได้แบบคิดให้ตัวเองร้องไห้นะแต่ผมพยายามคิดแล้วว่าเอ๊ะเป็นแบบนี้วะลอง คิดในมุมที่แย่ที่สุดแล้วด้วยตอนที่ครูพูดแล้วก็มุมที่ดีที่สุดก็ มันก็รู้สึกแบบอย่างนั้นออกมาแต่ว่าก็ไม่ได้แบบสุด ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกัน
ก็ไม่เป็นไรอ่ะไม่เป็นไรอ่ะก็คือตราบเท่าที่เราได้เข้าไปเห็นมุมมองของเขาหรือเปล่า
ครับคือเห็นเลยว่าแบบว่าเขาทิ้งลงไปเพราะว่าแบบนั้นแบบนี้มีเหตุผลแบบนั้นนี้คือผมรู้เรื่องราวทั้งหมดเลยครับ
แล้วเราเข้าไปรู้สึกถึงความรู้สึกของเขาได้หรือเปล่า
ใช่ครับ
โอเคไม่ได้จุดประสงค์มันทำเพื่อให้ร้องไห้
ครับ
จุดประสงค์คือทำให้หนูได้เข้าใจและเข้าถึงเข้าใจบางทีมันไปแค่นี้แต่เข้าถึงมันเข้าที่นี่ ตราบเท่าที่หนูเข้าถึง
อีกเรื่องหนึ่งก็แบบ คือ ผมไม่เคยกอดเพื่อนร้องไห้นะมีครั้งเดียวตอนปีหนึ่งตอนที่แบบเข้าชมรมก็แบบไอ้เพื่อนคนหนึ่งจะไปเป็นแชมป์อีกรายการแล้วอะไรเงี้ยก็แบบเราก็กอดกันร้องไห้แล้วเมื่อกี้ผมอยู่ดีตอนแรกผมไม่ร้องแล้วอยู่มากอดผมร้องไห้เฉยผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันไม่เข้าใจตัวเอง
คือในโลก คือมนุษย์อะมันมีสิ่งที่สัมผัสต่อกันคือบางทีอะคนบางคนนะแค่แบบจับแค่นี้อีกคนก็ร้องละดังนั้นบางทีเรามีอะไรบางอย่างอยู่ข้างในของเราค่ะสัมผัสของเพื่อนนะคะก็เป็นตัวปล่อยบางอย่างของเราออกมาเองก็ได้บางทีมันอาจจะไม่ใช่ความเศร้ามันอาจจะเป็นความรักมันจะเป็นความปิติสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นนะครูถึงบอกว่าการเรียนการแสดงมันคือมนุษย์มากๆเลยลูกเราจะค่อยๆรู้จักกันค่อยๆแบบสัมผัสมันไม่ใช่สัมผัสในทางของเซ็กชวลแต่มันคือสัมผัสของมนุษย์ นะคะ โอเค
สำหรับผมนะครับเรื่องเห็นชัดก็คือแบบการที่ได้รู้การที่ได้เหมือนเข้าไปในใจพ่อไงว่าแบบจริงๆพ่อรักและเป็นห่วงเราแต่ที่พ่อต้องทำไปอ่ะ พ่อก็มีเหตุผลบางอย่างเนี่ยครับแต่ไม่สามารถพูดกับเราได้กลัวแบบเราจะน้อยใจตอนนั้นเรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยครับ
โอเคเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยเด่นชัดเรื่องนี้ด้วยโอเค
ใช่ครับ
ครับผมเป็นเรื่องแบบรู้สึกว่าภูมิใจกับตัวเองเวลามองย้อนไปถึงเด็กๆคนหนึ่งที่แบบอยู่ในครอบครัวที่ไม่ได้ค่อยสมบูรณ์แล้วก็ ต้องผ่านนู่นผ่านนี่ผ่านสิ่งที่เขาไม่เคยได้ไม่เคยมีครับแต่วันนี้แบบรู้สึกว่าเขาทำได้เขายืนออกมาแล้วมัน ทำได้เงี้ย
นั่นคือเด่นชัดที่สุดโอเค
ภูมิใจเป็นเรื่องที่ทำให้ร้องไห้ตอนคิดอย่างเงี้ย
ค่ะและเรียนรู้เรื่องนี้ด้วยป่ะ
ก็เนี่ยครับไม่ครับสำหรับเรื่องเรียนรู้ก็คือเนี่ยสิ่งที่ครูพยายามเน้นสอนในคาบเนี่ยครับคือเรื่อง6ข้อครับ
โอเค
มุก พูดถึงคุณแม่ค่ะคุณแม่หนูรู้สึกว่า หนูตอนนี้รู้สึกว่าเขารักมากเรามากขนาดไหนอะคะคือแบบเขาไม่อยากให้เรา เขาห้ามเราทำอย่างนี้เพราะว่าเขาเป็นห่วงนะเขาแบบ ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นนะคะอันเนี้ยเราก็ชัดด้วยเข้าใจเลยอะ
โอเคดีค่ะลูกอันนี้นะคะทุกคนนะคะแต่ละคนก็จะมีที่มาที่ไปของตัวเองแต่สิ่งสำคัญที่สุดอดีตไม่ใช่ตัวกำหนดอนาคต เรามีหน้าที่ทำความเข้าใจกับอดีต แต่อนาคตถูกกำหนดด้วยปัจจุบันเท่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นเราเลือกเลยตั้งแต่วันนี้เราจะมีชีวิตแบบไหน ฉันจะรักคนแบบไหนใครที่จะเข้ามาในชีวิตฉันงานแบบไหนที่ฉันจะทำคนแบบไหนที่ฉันจะไปรายล้อมรอบด้วยเลือกอยู่กับคนที่ทำให้ใจเราสูงขึ้นเสมอจำไว้นะลูก โอเคนะคะงั้นวันนี้มีใครมีคำถามอะไรอีกไหมคะ คุณครูท่านอื่นมีอะไรอยากจะฝากน้องๆไหมคะ
ฝากเรื่อง เราต้องพูดกันบ่อยว่าเรารู้สึกอะไร ถามตัวเองบ่อยๆรู้ว่า